ผมไปที่โรงเรียนสารสาสน์ที่ปากเกร็ดนนทบุรี นะครับก็ไปคุยกับเจ้าของโรงเรียน นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ นะครับนะเนื้อที่ประมาณ100 กว่าไร่ นะมูลค่าการลงทุนนะครับที่นี่ก็สูงมากครับมีทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ45หรือ49สาขา นะธุรกิจเข้ารวมๆแล้วน่าจะประมาณสัก10,000 ล้านได้นะฮะก็ไปเจอกับเจ้าของโรงเรียนแล้วก็ลูกชายเขานะครับหลายๆคนเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่จบปริญญาเอกจากต่างประเทศหมด นะครับบรรยากาศในโรงเรียนนี่ก็น่าโรงเรียนน่าเรียนนะครับ เขาจัดดีครับนะบรรยากาศ ที่ดินก็ร้อยกว่าไร่เท่าที่ถาม ก็นั่งคุยนั่งอะไรต่างๆกันนะครับเขาก็ให้ผมช่วยไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย นะครับเพราะว่านะครับตอนนี้ก็มีกรณีพิพาทกรณีตั้งแต่คุณจุ๋มพี่เลี้ยง นะครับไปมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเขาเรียกอะไรทำร้ายร่างกายเด็ก นะครับพี่น้องประชาชนคงทราบไปแล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวไป นะครับนะเมื่อวานนี้ผมก็ไปให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับโรงเรียน นะครับแล้วก็นะก็เขาก็ให้ผมเป็นที่ปรึกษากฎหมาย ซึ่งเป็นการใช้ เขาเรียกอะไร ซึ่งเป็นการใช้วิชาชีพตามปกตินะครับโอสถานีโทรทัศน์โทรเข้ามานะฮะผมขออนุญาตตัดก่อนนะผมไลฟ์สดอยู่นะฮะ ก็เป็นการใช้วิชาชีพตามปกติ ใครก็แล้วแต่ที่ถูกกล่าวหานะครับในสถานีโทรทัศน์โทรเข้ามา ใครก็แล้วแต่นะครับที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดอาญาหรือแพ่งก็จำเป็นต้องมีทนายความ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็แต่งตั้งผมเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับกลุ่มโรงเรียนสารสาสน์ หน้าที่หลักก็คือให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย นะครับเพราะว่าเท่าที่คุยกับพนักงานสอบสวนตำรวจที่สภ.อะไรชัยพฤกษ์เนี่ย นะคดีครูจุ๋มเนี่ยนะครับที่ว่ามีการทำร้ายร่างกายเด็กเนี่ยแล้วก็ครูอื่นๆเนี่ย นะครับอาจจะไม่ใช่ครูนะฮะบางคนก็เป็นครูบางคนก็เป็นพี่เลี้ยงอะไรเนี่ยประมาณ13คน นะที่อาจจะต้องถูกดำเนินคดี นะครับแล้วก็จะมีผู้อำนวยการโรงเรียนมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีที่ปรึกษากฎหมายซึ่งผมก็นะเขาก็เชิญผมไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายผมก็รับดำเนินการ นะครับทุกคดีครับต้องมีทนายความครับ นะไม่ว่าคดีนั้นจะเป็นคดีฆ่าคนตายค้ายาเสพติดคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีทนายความอันนี้เป็นหลักพื้นฐานสากล นะครับนะผมก็รับเป็นทนายความให้กับ โรงเรียนสารสาสน์ มันมีหลายคดีหลายข้อหาเช่นเกี่ยวกับเรื่อง นะ รับบุคคลซึ่งไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูเข้าเป็นครูข้อหาแรกอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผู้อำนวยการจะโดนดำเนินคดี นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะอย่างข้อหาประเภทนี้นะครับที่จะโดนนะฮะนอกนั้นส่วนพวกพี่เลี้ยงอะไรต่างๆก็จะโดนข้อหาทำร้ายร่างกาย พรบคุ้มครองเด็ก นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะโดนกัก หน่วงเหนี่ยวกักขังอะไรก็ว่ากันไป นะครับรวมทั้งหมดก็ประมาณ30คดีซึ่งจำเป็นต้องมีทนายความ นะครับผมก็ใช้วิชาชีพทนายความก็เรื่องปกติครับ เข้าไปเป็นทนายความให้กับโรงเรียนสารสาสน์ นะครับแล้วก็เป็นทนายความให้กับครูพี่เลี้ยงต่างๆนะพวกพี่เลี้ยงต่างๆครูจุ๋มครูเจิมอะไรนี้ก็เป็นการใช้วิชาชีพ ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เป็นความคิดส่วนตัวของท่านทุกคดีครับ จะต้องมีทนายความ นะครับส่วนคดีคุณจุ๋มเมื่อวานนี้นะที่มีการไปแจ้งความที่เป็นข่าวนะฮะก็ขออนุญาตชี้แจงก็คือว่าคุณจุ๋มเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายขณะ ประชุมแล้วก็แถลงข่าวนะ ที่โรงเรียนนะครับ เธอโดนตบอย่างรุนแรง นะครับส่วนผู้ปกครองอาจจะมีความโกรธบันดาลโทสะหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า ทุกคนไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับบุคคลอื่นเพราะผู้ปกครองก็ดำเนินคดีกับครูจุ๋มเพราะใช้ความรุนแรงกับเด็กครูจุ๋มก็ดำเนินคดีกับผู้ปกครองใช้ความรุนแรง กับครูจิ๋มก็แค่นั้นมันคนละการกระทำ นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาได้รับความเสียหายนะโดนตบไปอย่างแรงเนี่ยนะฮะโดนถีบโดนแรงต่างเขาก็ต้องไปใช้สิทธิ์แจ้งความก็แค่นั้นนะครับ นะเพราะทุกคนไม่มีสิทธิ์ ใช้ความรุนแรงซึ่งกันและกันครูจุ๋มก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับเด็ก นะครับผู้ปกครองเด็กก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับครูจุ๋ม นะครับเข้าใจนะฮะมันคนละการกระทำเพราะนั้นเขาก็แจ้งความดำเนินคดีไปส่วนคดีที่ครูจุ๋มทำร้ายร่างกายหรือว่าทำความรุนแรงกับเด็กนั้นผมก็ให้เขารับสารภาพ ส่วนไหนที่เขาทำ ตามคลิปตามอะไรต่างๆนะฮะผมไม่ได้บิดเบือน นะครับข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะครับนะเป็นเรื่องปกติ นะบางคนบอกเฮ้ยอ้าวทำไมไปช่วยครูจุ๋มครูจุ๋มไปแจ้งความผู้ปกครองทำร้ายร่างกายได้ยังไงก็ ผู้ปกครองก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น นะครับแค่นี้ก็มันหลักกฎหมายธรรมดาเพราะว่าผมเป็น นักกฎหมายก็แค่นั้นนะครับไม่มีอะไร ส่วนใครที่เป็น FC ผมนะครับ ใครอยากจะยกเลิกการตามก็ยกเลิกไปนะครับผมเข้าใจความคิดเห็นของท่าน นะผมเป็นทนายวิชาชีพผมไม่ใช่ไปเป็นทนายให้กับพ่อค้ายาเสพติดแล้วไปทำเอกสารปลอมช่วยพ่อค้ายาเสพติดจนศาลออกหมายจับ ไอ้แบบนั้นนะเขาเรียกว่าทรยศต่อวิชาชีพแต่อย่างผมเนี่ย นะทำงานตามวิชาชีพผมได้รับโทรศัพท์จากพี่น้องทนายความเยอะแยะมากมายว่าสิ่งที่ผมทำนั้นถูกต้องแล้วมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน